สวัสดีครับ นี่คือรายการครูโจ้น เล่าเรื่อง กระผมครูโจ้น ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้ ครูโจ้นก็จะได้นำเรื่องของตถตา ธรรมะสำหรับคนเจ็บไข้ เจ็บไข้ ต้องฟัง ไม่เจ็บไข้ ก็ยิ่งต้องฟัง ท่านผู้ฟังครับ ในปัจจุบันนี้นั้น ก็ เกิดโรคระบาด ทำลายฆ่าชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดความวิตกในจริตจิตใจของเรานั้น ในวันนี้ครูโจ้นก็จะได้นำคติธรรมและคำสอน ของพระธรรมโกษาจารย์ หรือองค์พุทธทาสภิกขุ ได้มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟัง ในเรื่องราวของตถตา ธรรมะสำหรับคนที่เจ็บไข้ ตถตานั้น ธรรมะสำหรับคนเจ็บ ก็มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกอย่างเพียงพอ มากมาย ซึ่งถ้าจะสรุปเอาแต่ใจความสำคัญนั้น รวมกันแล้วก็ได้แค่คำสอนที่สอนให้เห็นว่า มันเป็นไปเช่นนั้นเอง เรียกว่า ตถตา เป็นเช่นนั้นเอง มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งกัน แล้วก็เป็น เช่นนั้นเอง เรียกว่า อิทัปปัจจยตา โดยละเอียด นี่ถ้าเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ก็เห็นเป็นของที่ไม่ต้องหวาดกลัวอะไร ไม่ต้องเกิดปัญหายุ่งยากลำบากใจ เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง เป็นของธรรมดาที่ต้องมีต้องเป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่รู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ตามธรรมชาตินั้น เราก็เป็นทุกข์ เกิดความรู้สึกว่า ตัวเราขึ้นมา รับเอาความทุกข์นั้น ข้อนี้ต้องฟังให้ดีๆสักหน่อย จึงจะเข้าใจได้ คือว่าเป็นของธรรมดาของธรรมชาติ ไม่ใช่ของของใคร แต่ครั้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตจิตใจดวงนี้นั้น ก็มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจนี้ คือเกิดความเข้าใจผิดไปว่า มันเกิดแก่ตัวเรา ไม่ใช่ธรรมชาติ ไม่ใช่ของธรรมชาติ เกิดอยู่ตามธรรมชาติ ข้อนี้มีความลับอยู่นิดหนึ่งว่า พอความทุกข์เกิดขึ้นในจิตแล้ว จิตนี้ก็จะคิดปรุงความคิด นึกขึ้นว่า ตัวเราผู้ทุกข์ ตัวเราผู้เป็นเจ้าของความทุกข์ นั่นแหละมีอยู่ก็เลยเกิดแก่ตัวเรา ตามธรรมชาติ เกิดอยู่ตามธรรมชาติ กลายเป็นเกิดแก่ตัวเรา ที่จริงนั้นต้องการจะให้มองเห็นว่า ความทุกข์เกิดอยู่ตามธรรมชาติ ระบบประสาทมันสัมผัสและรู้สึกว่าเป็นทุกข์ ตัวระบบประสาทนั้นก็เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวเรา แต่ว่าพอเอาความทุกข์หรือความทุกข์นั้นปรากฏที่ระบบประสาทตามธรรมชาติของเราแล้ว มันเกิดความรู้สึกว่ามีตัวเราผู้ทุกข์ขึ้นมา แล้วนี่ก็เป็นปัญหา เราเป็นผู้ทุกข์ เรามีความทุกข์ เราจะต้องทนทรมาน จะต้องถึงแก่ความตายเป็นต้น นี้เรียกว่าความทุกข์ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความแก่ ความเจ็บ และความไข้ กระทั่งความตาย ในแวดล้อมเหล่านี้เอง ที่นำจิตของเรานั้น ไปในที่สุด แต่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ถ้าได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว ก็จะหมดปัญหาเหล่านี้ อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรนั้นเป็นอย่างไร ก็คือว่าได้อาศัยพระองค์เป็นผู้บอก เป็นผู้สอน เป็นผู้ว่ากล่าว เป็นผู้ชี้แนะ ให้เห็นความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเรา ตัวตนซึ่งมีความทุกข์ หรือเป็นผู้ทุกข์นั้น ให้ทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งจิตใจของเรานี้ อะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นแต่เพียงธรรมชาติ กำลังเป็นไปตามธรรมชาติ ปรุงแต่งกันอยู่ตามธรรมชาติ ไม่มีส่วนใดส่วนไหนเลยเป็นตัวของตัวเรานี้ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอนัตตา เพราะไม่มีตัวเราแล้ว ความทุกข์ก็ไม่เป็นของเรา เพราะมันไม่มีตัวไม่มีตน ความทุกข์ก็กลายเป็นของธรรมชาติขึ้นมา นี่เรียกว่า เรียกใจความสั้นๆสำหรับที่จะหมดปัญหา หรือไม่มีปัญหาอันเนื่องมาแต่ความคิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ทุกอย่างกลายเป็นกิริยาของอาการ เกิดอยู่ตามธรรมชาติแต่เพียงเท่านั้น ก็มีผลปรากฏที่ระบบประสาทของสิ่งมีชีวิต ครั้นปรากฏแก่ระบบประสาทของสิ่งมีชีวิตแล้ว สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็เกิดความคิดขึ้นมาใหม่ตามธรรมชาติ ตามธรรมดาอีกเหมือนกัน เกิดความคิดขึ้นมาใหม่ว่า ตัวกู กูเป็นผู้เกิด กูเป็นผู้แก่ กูเป็นผู้เจ็บ และกูเป็นผู้ตาย มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย จนได้มีความทุกข์ทรมาน เพราะเหตุนี้เอง ทุกคนต้องอาศัยพระพุทธเจ้า เป็นกัลยาณมิตร คือรับเอาคำสั่งคำสอนของพระองค์ มาศึกษามาพินิจพิจารณา จนเห็นอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ว่ามันไม่มีสิ่งใดที่เป็นตัวเรา ที่เป็นผู้ทุกข์ เป็นผู้รับทุกข์ มีแต่เรื่องเช่นนั้น อาการเช่นนั้นของธรรมชาติ เป็นอยู่ตามธรรมชาติ เป็นอยู่ตามธรรมดา อย่าให้เกิดความคิดเขวออกไปนอกลู่นอกทาง ว่ามันมีตัวเราเป็นของเรา ถ้าทำได้อย่างนี้ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ก็ไม่เป็นปัญหา แก่ผู้มีสติปัญญาที่มองเห็นเช่นนั้น แม้นว่าข้อนี้จะทำได้ยากลำบากบ้าง แต่ก็เป็นของที่มีอยู่จริง และเป็นของที่ทำได้ ไม่เหลือซึ่งวิสัย พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสิ่งที่เหลือวิสัยของมนุษย์ พระองค์ทรงตรัสสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่คนธรรมดา คนปกติสามัญนี้ จะพอเข้าใจได้ ทำความรู้อย่างแจ่มแจ้งให้เกิดขึ้นภายในดวงจิตดวงใจนี้ได้ แล้วก็เรียกว่า มีจิตที่หลุดพ้น คือหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเอง ถ้าจิตใจประกอบไปด้วยความไม่รู้ หรือความรู้ผิด ก็ติดอยู่ในความรู้ผิด หรือรู้ไม่จริงนั้น จำจะต้องมีความทุกข์อันเกิดมาจากความไม่รู้นั้น ถ้ารู้ความจริง ข้อที่ว่านี้ คือความไม่มีตัวไม่มีตน แล้วจิตใจก็จะหลุดพ้นซึ่งจากความทุกข์ทั้งหลาย ที่เกิดมาจากความไม่รู้เหล่านี้ นี่เรียกว่าพ้นจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย โดยที่ว่าร่างกายก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น ร่างกายมีอาการอันได้แก่เกิดแก่เจ็บและตาย แค่จิตใจของคนที่มีความรู้อย่างนี้ พ้นเสียจากอำนาจของความเกิด เจ็บ แก่และตาย ซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติ ขอให้เรื่องของธรรมชาตินั้น เป็นเรื่องของธรรมชาติ อย่าได้เอามาเป็นเรื่องของตัวเรา ตัวกู ของกู ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า ถ้าได้ศึกษารู้เรื่องความไม่มีตัวไม่มีตน หรือไม่มีของของตนโดยแท้จริงอย่างนี้แล้ว จะพ้นจากอำนาจของกรรม สิ่งที่เรียกว่ากรรมที่ทุกคนอาจจะมองเห็นว่า อะไรอะไรก็เป็นกรรม ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ก็เรียกว่าเป็นผลกรรม หรือผลของกรรมในชาติก่อน อย่างนี้ก็หมดไปด้วย คือไม่มีตัวตนที่ทำกรรม ไม่มีตัวตนที่จะรับผลของกรรม อาการเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นนี้นั้น เพราะว่าเราตั้งจิตไว้ผิด ไปมีตัวมีตน ไปรับเอาสิ่งเหล่านี้ มาเป็นตัวเป็นตนของเรา แล้วก็สันนิษฐานเอา หรือว่าพูดตามๆกันไปว่าเป็นผลของกรรมเก่า แล้วก็เลยมีความทุกข์หนักในจิตใจยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก กว่าที่มันจะเจ็บไข้ตามธรรมดา เลยท้อแท้ในหัวใจ แล้วก็มีความกระวนกระวายขึ้นภายในจิตใจ ขอให้ท่านนั้นคิดดูให้ดีๆว่า ถ้าตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้ว ความเจ็บป่วยปวดเจ็บทนทุกข์ทรมานเหล่านั้น ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของเรานี้เอง ไม่เป็นของเราเพราะไม่มีตัวเรา อย่างนี้เรียกว่าผลจากกรรมทั้งปวง ไม่ต้องรับผลกรรมใดๆ ถ้าจะพูดว่าเป็นเรื่องของกรรม มาให้เกิดความทุกข์เช่นนี้ จิตก็ไม่รับเอาในฐานะเป็นผลของกรรม เพราะมีความรู้เรื่องอนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน เป็นเพียงกระแสของธรรมชาติเท่านั้น นี้เรียกว่าจิตนั้นได้หลุดพ้นจากกรรมทั้งปวง หลุดพ้นจากการรับผลของกรรม เป็นอิสระ ก็เลยหมดปัญหา หมดปัญหาเรื่องของความเกิดแก่เจ็บและตาย หรือหมดปัญหา ที่จะคิดว่าเกิดแก่เจ็บตายนี้เป็นผลของกรรม ก็เลยไม่มีไปเสียทั้งสองอย่าง ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ ก็จะหัวเราะเยาะได้ทั้งหมด หัวเราะเยาะความเกิด หัวเราะเยาะความแก่ หัวเราะเยาะความเจ็บ หัวเราะเยาะความตาย และหัวเราะเยาะ ผลของกรรมทั้งหลาย คำพูดเหล่านี้อาจจะดูแปลกๆจากที่เขาพูดกัน ที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมา อาจจะไม่ยอมเชื่อก็ได้ แต่เมื่อกล่าวตามพระบาลี และตามข้อเท็จจริงที่พอจะมองเห็นได้ มันก็มีอยู่อย่างนี้ จงใคร่ครวญด้วยสติปัญญา มองเห็นความที่ไม่มีตัวมีตน ไม่มีอะไรเป็นของของตน เป็นแต่เพียงเรื่องธรรมชาติ ปรุงแต่งกันไปตามเรื่อง กี่ร้อย กี่เรื่องก็สุดแท้แต่จะพิจารณา เป็นเรื่องของธรรมชาติ อย่างนี้เรียกว่ายกไปให้แก่ธรรมชาติ ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เกิดแก่เจ็บตาย นั้นเป็นเช่นนั้นเอง ตามธรรมชาติ กรรมและผลกรรมก็เป็นเช่นนั้นเอง ตามธรรมชาติ เราไม่หลงไปตามความรู้สึกของสัญชาตญาณ ที่ยังไม่มีความรู้ หลงไปว่าเป็นตัวเป็นตน แล้วก็มีเป็นของของตน เอาความเกิดความแก่ ความเจ็บและความตายมาเป็นของของตน เอาความได้รับผลต่างๆว่าเป็นผลกรรมของตน ทั้งหมดนี้ คือธรรมะสำหรับคนเจ็บไข้ ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ควรจะศึกษาเป็นข้อแรก นี้ในตอนหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องของตถตา ธรรมะสำหรับความเจ็บไข้ อันพระเดชพระคุณ พระธรรมโฆษาจารย์ หรือองค์ท่านพุทธทาสภิกขุ ได้ให้ไว้เป็นคติธรรมสอนใจ สำหรับเราท่านทั้งหลาย ว่า อย่าไปยึดติดกับตัวตนของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นแต่เพียงตถตา เป็นเช่นนั้นเอง สำหรับวันนี้นั้นหากครูโจ้นั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ก็ขอท่านทั้งหลาย โปรดงดเว้นและอภัยให้กับท่านผู้เล่าด้วยนะครับ และหากท่านทั้งหลาย ชื่นชม ชื่นชอบและชื่นใจ ในคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องครูโจ้น เล่าเรื่องด้วยนะครับ แล้วก็ได้ อย่าลืม ที่จะกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ จากทางช่อง ครูโจ้นเล่าเรื่อง ในโอกาสต่อๆไป สำหรับวันนี้ ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ